ทุกคนเมื่อคืนนี้ก็จะมีสองวงมาเปิดวงให้น้องสองแสบ ก็จะมีพี่ลำเพลินคนแรกแล้วก็น้องชินจังเหรอ ชินจังเขามาเปิดวงให้อีกเป็นคนที่สองแล้วก็น้องเป็นคนสุดท้าย ก็ทุกคนหัวจะปวดอะกับด้อมนุกปายดราม่าอีกแล้วจ้า โอ้ยทุกคนเอ๋ยดราม่าไม่เว้นแต่ละวันด้อมนุกปายคือแบบว่า ต้องทำใจนะถ้าใครเข้ามาในด้อมนุกปายต้องทำใจเรื่องดราม่านะแต่ก็เหมือนที่น้องพูดอะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปพรุ่งนี้ก็เป็นเรื่องใหม่เอาจริงนะ วันนี้ดราม่าเรื่องนี้ตื่นขึ้นมา เปลี่ยนเรื่องจ้าเดี๋ยวมันก็เงียบพวกเราอย่าไปสนใจ มันก็จะมีขึ้นบ้างอะไรบ้างพวกเราก็อย่าไปสนใจ ก็คือคุยกันวันนี้พรุ่งนี้ก็เรื่องใหม่แล้วพรุ่งนี้ก็ดราม่าเรื่องใหม่ดราม่าข้ามปีกันเลยทีเดียวเชียวคิดอยู่แล้วว่าต้องมาม่าแน่นอนมาม่าปลากระป๋องแน่นอน โอ้ยหัวจะปวด ไม่เป็นไรเรารักเขา เรารักนุกปายเนาะ
างเลยใช่ไหมครับ
แม่นครับเป็นคนลำปาง
โอ้ ที่จริงแล้วมันมีที่มานะป้ายไฟแต่ละป้ายเหมือนของผม ให้ผมบอกกันจะเฝ้าใจเย็นๆสวัสดี FC น้องชินจังด้วยครับทำไม
เอาเราอยู่โต๊ะนี้เหรอเนี่ยเมื่อกี้เราเห็นอยู่ตรงนู้นทั้งโชว์เลยนะ
ต้องเป็นสีฟ้าครับความหมายคืออะไร
สี ฟ้าคือชอบสีน้ำเงิน
โอ้อ๋อนี่เป็นสีน้ำเงินป่ะเนี่ย
แม่น
โอ้พี่
ตอนแรกมันเป็นสีเขียวนุ่นๆ
อ๋อเป็นสีเขียว
เห็นไหมแต่เปลี่ยนใจชอบเป็นสีฟ้าแทนแล้วก็เลยใช่
อ๋อ
ชอบสีฟ้า
อะไรนะ
เขาจะบอกชอบเราไหม
ชอบเราไหมเธอชอบเราไหม
เอ้ย ทั้งสองเลยเหรอเดี๋ยวมาอีกสองนะเดี๋ยวอะ
เนี่ย ก็ วันนี้ดีใจมากเลยที่ได้มาเจอน้องคือผมเจอครั้งแรกนะ
ใช่ผมก็เจอพี่ลำเพลินครั้งแรกเหมือนกัน
เจอครั้งแรกก็โอ้โหน่ารักมากเลยไม่แปลกใจที่ FC รักนะครับผม
ครับ <laughs> ขอบคุณครับผม
อย่าเพิ่งเมานะฮะเดี๋ยวน้องร้องเพลงเต้นไม่ได้นะครับ ใจเย็นเด้อ อุ้ยรู้สึกตื่นเต้นว่ะเมื่อกี้ร้องเพลงยังไม่ตื่นเต้นขนาดนี้เลย
ตื่นเต้น ตื่นผมอยู่ข้างหลังตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าพี่ลำเพลินร้องแบบมันมาก
โอเค
ใช่อยู่ข้างหลังคือประหม่ามากๆเลยนะ
ครับแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะได้ยกเวทีให้กับน้องชินจังนะครับเดี๋ยว
อ่า ครับผม
พี่จะไปกินเบียร์รออยู่ข้างหลังนะฮะ
กินเบียร์ เดี๋ยวผมลงไปหา
<laughs> โอเคหยอกเล่นหยอกเล่นนะครับผมวันนี้นะครับผมพบกับน้องชินจังครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ ในระหว่างที่ทุกคนดูรถพี่นุ๊กปายไปก่อนนะฮะตอนนี้ เขามาถึงแล้วนะฮะ <laughs> ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณจัดหน้าขอบคุณจัดหลาย ขอบคุณบดาย โอเคครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับผม <laughs> มาฮะ มาฮะ <laughs> ไม่แล้วเมื่อไหร่ผมจะได้ร้องเพลงเลยเดี๋ยวก่อน <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ อุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ได้เลย ตอนนี้วุ่นวายมากเลยนะ <laughs> ได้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  มาฮะ แม่ แม่น้อย แม่น้อย แม่น้อยขอกอดหน่อยมา
มี QR code เข้าบ้านยังคะแม่
ขอบคุณครับ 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 เอาทับให้หมด โอเคฮะ ขอบคุณครับว้ายสวัสดีครับ ครับ ขอบคุณนะครับ <laughs> ขอบคุณนะฮะ แล้วกอดหรือยังแล้วกอดหรือยัง ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณนะฮะ มาเราจะได้ร้องเพลงกันสักทีนะฮะ เอ้ย เอ้ย ขอบคุณ ขอยืน ขอถ่ายก่อน ได้ฮะ ไม่เหมือนเดิมแล้ว ขอบคุณครับ ได้ฮะ ได้ฮะ ขอบคุณนะครับ โอ้โห เรารบกวนเวลาก็นานเลยมา ขอบคุณนะครับ โดดเลย โดดเลย <laughs> ไม่ใช่ ทั้งหมด โอเค ระหว่างนี้เพลง ผมว่าเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงเปิดตัวพี่นุกพี่ปายได้ดีนะฮะ โอเคไหมเป็นเพลงของผมเอง ขอฝากเพลงตัวเองได้นิดนึงแล้วกัน แล้วก็เป็นเพลงเปิดตัวที่ดีเหมือนกันนะฮะ โอเคไหม อยากฟังไหมฮะ เพลงนี้ผมเองนะผม
โอเคฮะ <laughs> ระหว่างช่วงของชินจังนะครับ ก็ฟังเสียงชินเจี๊ยบไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นต้องขออภัย FC ของชินจังที่อยู่ใน stream live ด้วยเนาะนะครับ เพราะว่า เพลง มีลิขสิทธิ์นะครับ ผมไม่สามารถที่จะปล่อยเสียงได้นะครับ เลยต้องพยายามพูดไม่ให้เพลงมันดังนะครับ ขออภัยหน้าจอนะครับขออภัยหน้าจอที่ซื้อไลฟ์มาทาง stream live ที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ เนาะ เพิ่งเข้ามาค่ะน้องขึ้นกี่โมง น้องต้องขึ้นในเวลากำหนดการ line up เดิมนุกปายจะขึ้นเวลาประมาณ5 ทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็มาเขาดาวแล้วก็จะขึ้นอีกทีหนึ่งในช่วง จะขึ้นหนึ่งอีกทีในช่วงหลังจากเขาดาวนะครับ เป็น2ช่วงด้วยกันนะครับ ตอนนี้น้องก็น่าจะรอขึ้นเวทีแหละนะครับ เป็นเพลงดีเป็นเพลงดี แต่ว่าผมไม่สามารถที่จะเปิดเสียงให้ได้ขออภัยด้วย เพราะว่า นะครับ เป็นการดูแล เป็นการเหมือนเป็นการคุยบีบคิวกับแอดสกาล่าไว้นะครับ เขาเปิดตัวอะไรคะ เขาเปิดตัวคู่ใหม่ไงปองป๊อปปองป๊อป ปองป๊อป เบสเบสกัน โอเค เปิดตัว ปองป๊อปกับเบสกันนะครับ <laughs> แอดเล่าเนื้อเพลงให้ฟังหน่อย ไม่ว่าจะมีกำแพงมาฝางอะไรก็ตาม <laughs> อยู่ห่างกันแค่ไหนมันเป็นเมืองมันเป็นเพลงที่เกี่ยวเล่ากับความคิดถึง นะครับ เป็นเพลงที่เรียกเรื่องเล่าของความคิดถึงไม่ว่าจะกำแพงขวางกั้นหรืออยู่ห่างไกลขนาดไหนความคิดถึงเนี่ยมันไม่สามารถที่จะถูกกั้นได้นะครับ คนเราถ้าคิดถึงกันอยู่ไกลขนาดไหนมันก็คิดถึงกันนะครับ มันเหมาะสำหรับคนที่อยู่ห่างไกลกัน แล้วความคิดถึงมันทำงานหนักมากนะครับ ใครที่มีคนรักแล้วอยู่ไกลกันอันนี้เนี่ย มันเป็นเพลงที่เล่าถึงความคิดถึงจริง ๆ นะครับ ผมฟังแล้วจับประเด็นเอาเนาะ บอกชื่อเพลงหน่อยแอด ผมลืมไปแล้ว <laughs> ขออภัยวันนี้ต้องกราบขออภัย FC ของ น้องจินจังด้วยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอชื่อเพลงใช่ไหมเดี๋ยวเช็คให้เดี๋ยวเช็คให้ เดี๋ยวเช็คให้นะครับ เป็นเพลงการฝากความรักฝากความคิดถึงนะครับ ใครนี่หน้าจอพิมพ์มาแล้วเพลงรับตา เพลงรับตาครับพี่ยังได้ยินเสียงน้องอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าเป็นเสียงเพลงที่เพลงรับตาตอนนี้น่าจะโอ้โห1,500,000วิวแล้วนะครับ1,500,000วิวนะครับอ่ะฟังเสียงน้องต่อเนาะ
จากศิลปิน